อันนี้คือโปรเจกต์ที่เราจะเปลี่ยนไฟเลี้ยวแก้มส้มนะครับ ไฟแก้มส้มอ่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นโคมขาวนะครับ หรือโคมใสอย่างเงี้ย แล้วเราจะรวมฟังก์ชันทั้งไฟหรี่และไฟเลี้ยวไว้ในโคมเดียวกันนะ เดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าฟังก์ชันมันเป็นแบบไหนกันนะครับ โปรเจกต์ถัดไป เป็น อี พี สาม เนาะ มันจะเป็นเกริ่นนำไว้เมื่อตอน อี พี สองอะที่เปลี่ยนเบาะเป็นเบาะผ้า ที่ท้ายๆคลิป ที่เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไฟแก้มที่เป็นเลนส์ส้ม ให้เปลี่ยนเป็นเลนส์ใสหรือเลนส์ขาวเนี่ยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ <coughs> เราต้องซื้อ นะครับ ชุดโคมไฟ จะเรียกไฟเลี้ยวแล้วกัน เพราะของเดิมมันมีแค่ฟังก์ชันเดียวก็คือเป็นไฟเลี้ยว ก็ไปซื้อชุดโคมเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นเลนส์เนี่ย เลนส์ใส มันจะมีอีกแบบหนึ่งเนาะเขาเรียกเป็นเพอ่าเป็นโคมเพชรอ่ะ มันจะใสแจ๋วเลย แล้วข้างในมันชุบโครเมียม ก็แล้วแต่ความชอบความสะดวกเนาะ ทีนี้เราอยากได้แบบนี้ เราซื้อมาเนี่ยก็สองข้างก็ประมาณนี้หน้าตานะครับ เสร็จแล้ว ได้โคมปุ๊บ เราก็ต้องเตรียมทำชุดหลอดไฟ นะครับ หลอดไฟ หลอดไฟเงี้ยเราใช้ แอล อี ดี นะครับ ใช้หลอด แอล อี ดี ตัวเนี้ย หลอดใสๆเงี้ยแหละ เลือกเป็นแสงขาวนะครับ เพราะว่าเราจะเอามาทำเป็นไฟหรี่ หลอด แอล อี ดี มันมีสองไซส์ หลักๆนะ มีสามมิล ห้ามิล ก็ แล้วแต่เราสะดวก ความสว่างมันก็จะ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะ หมายถึงขนาดของมันอะมันจะแตกต่างที่ชนิดของ แอล อี ดี มากกว่า แอล อี ดี เราเลือกแบบ super bright เขาเรียก super bright เวลาเราซื้อ นะครับ เต <coughs> รียมหลอดไฟคือ เอาหลอด แอล อี ดี เนี่ยมาเชื่อมเข้ากับสายไฟ ความยาวสายไฟก็สักประมาณ ห้าสิบ เซนเนาะ ขึ้นอยู่รถแต่ละคนละกันว่าเราจะไปจำจากตรงไหนมา วัดเอาตามสะดวก และที่สำคัญหลอดไฟ แอล อี ดี เนี่ยนะครับ เราต้องใส่ค่าความต้านทานไปด้วยเนาะ เพราะการเอาหลอด แอล อี ดี ไปใช้กับ สิบสอง โวลต์โดยตรงเนี่ย หลอดมันจะขาด เพราะตัวมันอะมันรับไฟได้สูงสุดประมาณ สามจุดห้า โวลต์ ถ้าเกิดอย่างนั้นปุ๊บ มันติดได้นะ แต่มันบางทีมันขาดเลยนะครับ เพราะนั้นเราต้องใส่ค่าความต้านทานไปด้วย จะใส่ที่ขาขั้วบวกหรือขั้วลบก็ได้นะครับ พอเราได้ปุ๊บเนี่ย ที่ตัวโคมเราก็มาเจาะรูนะครับเนี่ย เจาะรูให้พอดีกับ แอล อี ดี ที่เราเลือกใช้ เจาะให้พอดีเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ เอา แอล อี ดี ที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่เข้าไปอย่างเงี้ยเนาะ นะครับ แล้วก็เอากาวร้อนหยอด นะครับ เพื่อให้อยู่ เสร็จแล้วเราก็ไปทำการเปลี่ยนติดตั้งบนรถได้เลยนะครับ ก็โดยการ เอาโคมเดิมออกนะครับ แล้วเอาหลอดเก่าพร้อมขั้วเนี่ยใส่เข้าไปที่ที่เหมือนเดิม ก็คือเป็นเราจะมีไฟสองชุดของเดิมติดรถเนี่ยชุดหนึ่ง และชุดใหม่ที่เราทำเพิ่มชุดหนึ่ง ชุดนี้เราต้องไปไวริ่งใส่เอาเองนะครับ แค่นี้เราก็จะได้โคมแก้มนะครับ เป็นทั้งไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวแยกหลอดกันนะครับ เพราะตัวไฟเลี้ยวมันเป็นหลอดสีส้มอยู่แล้วนะครับ ส่วนไฟหรี่เราเป็นสีขาวนะครับ อย่าไปใส่สีอื่นนะฮะ เอาแค่สีนี้พอนะครับ โอเคเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราติดตั้งบนรถเสร็จ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เป็นแค่ขั้นตอนการเตรียมของเบื้องต้นเนาะ นะ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราเตรียมโคมที่ผมบอก พอเราติดตั้งหลอดเข้าไป เนาะเนี่ยเราเอากาวร้อนหยอดไว้ <coughs> อันนี้พร้อมติดตั้งละ นะครับ นะหน้าตาก็จะประมาณนี้ นะครับแล้วก็เตรียมสาย ทีเนี้ยอุปกรณ์ที่ต้องใช้ร่วมด้วยก็คือการเข้าสายของเราเนี่ย เราจะมีชุดเข้าสายปกติเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะไม่ใช้วิธีไปตัดต่อปอกสายที่รถ แล้วก็สกอตเทปพันมันมันพัน เดี๋ยวนี้มันมีอุปกรณ์ช่วยงานพวกนี้ให้สะดวกขึ้นเยอะ นะครับ เนี่ยซื้อมาเป็นกล่องนี้เลยเนาะ เยอะๆอย่างเงี้ย <coughs> มันจะทำให้งานดูเรียบร้อยแล้วก็ความปลอดภัยสูงด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหลอดนะครับ ที่เราซื้อเพิ่มมา เดี๋ยวไปดูที่ตัวรถอ่ะ มันตอนโคมเดิมอ่ะ มันจะเป็นหลอดใส ครับ เพราะว่าตัวเลนตัวเลนที่รถเนี่ยมันเป็นสีส้ม มันเลยใช้หลอดใสได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นหลอดสีส้มเนาะ เพื่อให้แสงมันออกมาเป็นสีส้ม เนี่ยอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็คือสรุปจะมีโคมใหม่นะครับ มีชุดสายไฟหลอด แอล อี ดี แล้วก็อุปกรณ์การเข้าสายนะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการถอดโคมใส่โคมแล้วก็การเข้าสายอีกทีเนาะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู พอหลังจากติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย สภาพแสงมันจะออกมาเป็นแบบไหน อันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีถอด กรอบไฟเลี้ยวที่ข้างแก้มออกนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนจากโคมสีส้มเป็นโคมใส นะครับ ตรงเนี้ย เขาจะเป็นเขี้ยว การถอดเนี่ยให้เราลองขยับเห็นไหมฮะ ไม่ขยับก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้อย่างเงี้ย นะครับ ให้พยายามจิกคือดันโคมถอยหลังไปก่อนนะครับ แล้วหาอะไรก็ได้ บัตรพลาสติกอะไรก็ได้ นะครับ ค่อยๆแกะ ค่อยๆแงะเข้าไป นะครับ พอแงะปุ๊บเนี่ย มันก็จะหลุดออกมาละ นะ ก็จะมีขั้ว ก็ปลดอย่างนี้ ครับ เนี่ย ดึงออกมาแค่นี้เนาะ เนี่ย เห็นไหม ก็จะเป็นเขี้ยวล็อกอย่างเงี้ย พอเราแกะนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็ทำความสะอาดตรงนี้ไว้ แต่ตัวนี้เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนหลอดข้างในนะครับ เพราะว่า หลอดข้างในเขาเนี่ย ก็เป็นหลอดใส พอเราเปลี่ยนโคมใสปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวมันจะไม่มีสี เราก็ต้องเปลี่ยนหลอดตัวนี้ให้เป็นหลอดสีด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูว่าหลอดสีหน้าตาเป็นไง แต่จริงๆก็คืออยู่ในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเป็นคลิปเตรียมเตรียมโคม เตรียมหลอด เตรียมอุปกรณ์เนาะ อันนี้เอามาให้ดูวิธีการถอดนะครับ ตอนถอดต้องระวังเนาะ อย่าให้ขั้วพรุบลงไปนะ จะเอาขึ้นยาก นะครับ นี่คือขั้นตอนการถอด เดี๋ยวผมเอาใส่คืนไว้กันเนาะ วิธีใส่กลับก็เหมือนเดิมนะครับ จะสังเกตเนาะ จะเห็น slope เขา ด้าน slope ยาวเนี่ยจะอยู่ด้านหน้า ด้าน slope สั้นอยู่หลัง การใส่ก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่ด้านหลังลงไปกด แล้วก็กดฟักลงไปอย่างนี้ โอเค อันนี้เรามา เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ หลอดไฟเลี้ยวที่เราจะเปลี่ยนใส่โคมที่แก้มอะ ที่เราจะเปลี่ยนจากโคมไฟเลี้ยวให้เป็น โคมใส ตอนแรกเนี่ยเราสั่งตัวนี้มาก่อนนะครับ พอดีเราไปซื้อไปหาซื้อหลอดจากร้านค้าแล้วมันหมด เราก็เลยไปดูในเว็บ เราก็ไปเจอลักษณะเนี้ย แต่เราเราลืมดูรายละเอียดของเขา สรุปซื้อมาใส่ไม่ได้นะครับ มันยาวไปนะครับ มันยาวแล้วใส่ หลอดมันหัวโต พอใส่ปุ๊บเนี่ย ตรงหัวหลอดมันไปยันกับผนังเลน ทำให้ตูดหลอดเนี่ย มันใส่ขั้วไม่สุดเลยทำให้ปิดขั้วไม่ได้ นะครับ ไซส์ที่ถูกต้องมันต้องเป็นตัวนี้ นี่ ตัวนี้ อ่า จะแกะให้ดู นี่ อันนี้ไซส์ที่ถูกต้องเขา มันจะประมาณนี้ เห็นไหม หน้าตารูปทรงเขาจะไม่เหมือนกันเนี่ย ไปวางเทียบกัน มันจะคนละขนาดกันเลย แล้วก็เอามาเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนาะ อันนี้คือจะเป็นหลอดไฟเลี้ยวทั่วไป นะครับ ที่เป็นหลอดไส้ ถ้าเป็นหลอดไฟหรี่ก็จะเป็นเลนส์เป็นกระจกใสๆนะ ไม่ได้ไม่ได้ชุบสี อันนี้เขาชุบสีมา โอเค ก็เอามาให้ดูเป็น reference นะครับ สำหรับกรณีการสั่งของออนไลน์ บางครั้งเราเราไม่เห็นของจริงไง เราเห็นแต่รูป เราก็นึกภาพไม่ค่อยออก โอเคเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอเราเอาไปใส่บนรถแล้วเนี่ย แสงมันจะออกมาเป็นยังไง พอเข้าสายปุ๊บ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ นะครับ มันจะหนีบสายอยู่ แล้วตรงนี้จะเป็นขั้ว เป็นแจ็คมาเสียบไปอีกทีนะครับ เอาไปใช้งาน หลังจากเข้าสายเสร็จนะครับ หน้าตามันจะประมาณเนี้ย ตัว connector ตัวนี้ทำแบบนี้ อันนี้เป็นการ test นะครับ test ให้ดู นะครับ อันนี้คือโคมใหม่ ที่เราจะใส่ เห็นไหมฮะ จะเห็นหลอด แอล อี ดี เล็กข้างใน อันนั้นโคมติดรถ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเข้าไป อันนี้ผมเปิดไฟหรี่อยู่นะครับ อันนี้เปิดไฟหรี่ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการถอดเปลี่ยนนะครับ ก็คืออย่างที่ผมเกริ่นไว้นะครับ ดันไปข้างหลัง นะครับ ดันไป แล้วแงะออกมานะครับ แค่นี้เอง นะครับ อันดับแรกก็คือ ถอดปลั๊กออก นะ เอาเลนส์ออกมาก่อน ก็จะเห็นหลอดนี้นะ เราก็เปลี่ยนเอา หลอดไฟเลี้ยวสีส้ม ที่เราเตรียมไว้จากคลิปที่แล้วครับ ตัวเนี้ย ใส่เข้าไป ถอดออก นะครับเสียบเข้าไปได้เลย นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเทสโดยการเปิดไฟเลี้ยวเนาะ อ่ะเราเทส เปิดไฟเลี้ยวได้โอเคเนาะหลอดที่เราซื้อมาใหม่ อันนี้คือหลอดเดิมเขา หลอดเดิมเป็นใส โอเคเราเทสตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวโคมตรงนี้ผมเปลี่ยนนะครับ ใส่โคมเลนส์ใสไปแล้วเนาะ อ่าอันนี้ของเดิม นะครับ สายไฟเส้นนี้มันจะเป็นของไฟหรี่นะครับส่วนไฟเลี้ยวเราใช้ชุดเดิม แล้วก็ประกอบกลับเข้าไป ครับบิดขั้วล็อกเสร็จ ก่อนประกอบกลับก็เทสไฟเลี้ยวอีกครั้งหนึ่งเนาะ โอเคทำงานตามปกติเนาะ เดี๋ยวเราก็ เราก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม นะใส่ วิธีใส่กลับก็คือเราใส่ด้านหลังก่อนนะครับ แล้วดันข้างหน้าเข้าไป ครับ แค่นี้ ได้แล้ว เราก็จะได้ไฟ เลี้ยวแก้มข้างที่เป็นเลนส์ใส ซึ่งเราจะได้ฟังก์ชันไฟหรี่ มาด้วย เดี๋ยวเรา ปิดไฟเลี้ยวนะครับ และให้ดู ตอนนี้เราปิดไฟเลี้ยวแล้วนะครับ จะเห็นว่าเราจะเห็นหลอดสีส้มๆจางๆเนาะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเปิดไฟหรี่ให้ดูกันนะครับ ไฟหรี่ก็จะติดขึ้นมานะฮะเราจะเห็นจางๆเพราะช่วงนี้มันช่วงกลางวัน นะครับแต่ถ้ากลางคืนก็จะได้แสงในระดับหนึ่ง ซึ่ง ไฟหรี่ตัวเนี้ย มันก็จะทำงานพร้อมกับ ของชุดโคมหน้าเนาะ โอเคทีนี้ นี่คือของไฟหรี่ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวให้ดู นะครับ เนาะเราก็จะเห็นว่าไฟหรี่ก็ยังติด นะครับ ไฟเลี้ยวก็ทำงาน เพราะว่าผมทำแบบแยกหลอดกันนะครับ ไม่ได้ใช้หลอดเดียว โอเค เอาไว้เป็นไอเดียสำหรับใครที่อยากจะได้ ไฟแก้มข้างนะครับ ที่เป็นเลนส์ใส แถมมีฟังก์ชันสองตัวทั้งไฟเลี้ยวไฟหรี่ในตัวเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวช่วง กลางคืนนะครับ ตอนกลางคืน เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาแปะให้อีกทีหนึ่งว่า กลางคืนเนี่ยมันจะมี feel ลักษณะเป็นยังไงนะครับ ส่วน สายที่ติดตั้งเนี่ย ผมก็จะมุดมาจากแก้มตรงนู้นเนาะ เนี่ยนี่คือสายที่ผมเดินเพิ่ม นะครับ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวผมยังไม่ได้เก็บสายเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่กระดูกงูให้มันเรียบร้อยด้วย อันนี้เอามาให้ดูเป็นไอเดียนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวมาเจอกันกับ D I Y อันต่อไป มีอีกหลายโปรเจกต์ครับสำหรับ Freed คันนี้